วิธีเปลี่ยนภาษาในตัว Launcher ของ EA นะครับ หรือว่า EA App นะครับ จากภาษาอังกฤษแบบนี้ให้กลายเป็นภาษาไทยแบบนี้ ทำได้ง่ายๆตามนี้เลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดเจ้าตัว EA App Launcher นะครับขึ้นมาและล็อกอินให้เรียบร้อย ให้เราไปที่มุมซ้ายมือด้านบนนะครับ ที่เป็นเมนูขีดขีด 3 อันตรงที่ลูกศรชี้ เมื่อเรากดเปิดขึ้นมาแล้วให้ไปที่เมนู Setting นะครับ เมนูที่ 2 นับจากด้านบน ในหน้านี้นะครับ ในส่วนของแถบเมนูเยอะๆตรงนี้นะ ให้เราไปที่เมนูที่ 2 นะครับ Application มันจะมีแถบที่เขียนว่า Language นะครับ ส่วนใครเป็นภาษาอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษสังเกตนะ มันจะเป็นเมนูแรกที่มีกล่องสี่เหลี่ยมทางด้านหลังนะครับ ให้เราจิ้มไปที่กล่องสี่เหลี่ยมได้เลย ตรงนี้ก็คือภาษาทั้งหมดที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ บนเจ้าตัว EA App นะ ในตัวอย่างผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ดูนะครับ เมื่อเราเจอภาษาไทยก็จิ้มเข้าไปได้เลย แต่รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ EA เขากำลังจะ refresh ภาษาของเจ้าตัวแอปของเขานะ เมื่อกลับมาที่หน้านี้ลองสังเกตดูนะครับ ภาษาก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ตามที่เราได้เลือกไว้เมื่อกี้เลย โอเค ตรงนี้เราก็สามารถกลับไปใช้งานเล่นเกมได้ตามปกติเลยครับผม ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ